วันนี้นะคะติน่าก็จะมา react BLACKPINK กับเพลง Ice Cream นะคะ ที่ featuring Selena Gomez Oh my god ยังไงแล้วก็ไปดูกันเลยเนาะ
Come a little closer, cause you look thirsty. I'ma make it better, slip it like a slurp.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเปิดมาก็เซ็กซี่เลย ตอนแรกคิดว่าจะเป็นแบบธีมน่ารักน่ารัก เพราะว่าเห็นแป๊บๆจะได้เห็นแป๊บๆคือยังไม่ได้ดูเห็นแป๊บๆนะ คิดว่าจะเป็นแบบธีมน่ารักน่ารัก แต่ว่าเปิดประโยคมานะ เขาบอกว่า come a little closer cause you look thirsty นะคะคำว่า thirsty เนี่ย <laughs> ถ้าแปลตรงตัวเนี่ยมันแปลว่ากระหายน้ำ แต่ว่าถ้าแปลแบบแนวสแลงนะคะ แปลว่าเหมือนกับอยากมากคือแบบเรียกร้องความสนใจ ออกแนวลบๆแบบเรียกร้องความสนใจทางเพศหรืออะไรเงี้ยนะคะ เขาจะใช้คำว่า thirsty you look thirsty แปลว่าเธอเนี่ยจะเรียกร้องความสนใจกระเฮียนกระหือรือมากเกินไปแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะคะ โอเคฟังต่อ
Look thirsty. I'ma make it better, slip it like a Slurpee.
Snow cone chili, get it free like Willie. In the jeans like Billy, you be popping like a willy.
Oh. Even in the sun, you know I keep it icy. You could take a lick, but it's too cold to bite me.
Bird, bird, frozen, you the one being chosen. Play the part.
โอเค ชอบผมลิซ่าจังเลยอะ ไม่มีครั้งที่แล้วอะ How you like that อะติน่าชอบผมของเจนนี่ใช่ไหมที่มันจะแบบข้างหน้าเป็นสีทองเนี่ย อันนี้เป็นผมลิซ่าแล้ว สงสัยต้องไปซื้อวิกแล้วแหละ ถ้าสมมติว่าจะมาคอยเปลี่ยนผมตามเนี่ยคงจะไม่ทันนะ แต่ต้องไปซื้อวิกมาใส่
Part like Moses, keep it fresh like roses.
Oh. Looks so good, yeah, looks so sweet. Looking good enough to eat. Coldest with the kiss, so he call me ice cream. Catch me in the fridge, right where the ice be. Looks so good, yeah, looks so sweet. Baby, you deserve a treat. Diamonds on my wrist, so he call me ice cream. You could double dip, cause I know you like me. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. I know that my heart can be so cold, but I'm sweet, but you can put me.
อืมเดี๋ยวเซรีน่าร้องเยอะเหมือนกันเนี่ย นึกว่าจะมาร้องแป๊บๆ แต่ว่านะ ยังไม่เห็นร้องภาษาเกาหลีเลยอะร้องภาษาอังกฤษหมดเลยอะโอเค แต่ว่านะก็มีสแลงเยอะนะคำว่า ice เนี่ย นอกจากแปลว่าน้ำแข็งใช่ไหม ก็ยังมีการเอามาเล่นอ่าเป็นคำศัพท์อะไร ice on my wrist แปลว่า ice ในที่นี้คือแบบพวกแบบจิวเวลรี่อะที่แบบมีเพชรมีอะไรเงี้ยแบบ bling bling อะไรเงี้ยเช่นแบบแหวนอะไรเนี้ยแหวนแต่งงานติน่าติน่าก็อาจจะพูดว่า ice on my finger อะไรงี้ก็ได้นะคะแบบมันจะ bling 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 อ่าเป็นเพชรเป็นอะไรอย่างงี้ แล้วก็มีตอนที่เจนนี่ร้องว่า baby you deserve a treat นะคะก็คือ อ่าเธอเนี่ยทำไมเป็นคนที่ sweet มากเลย deserve a treat คำว่า treat เนี่ยแปลประมาณว่าเป็นแบบเป็นรางวัลเป็นแบบขนมเล็กๆ หรืออะไรเงี้ยนะคะ เราสามารถใช้ได้กับสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ย ถ้าสมมติว่าเรามีหมาเรามีแมว แล้วหมาน้องแมวน้องแมวแบบว่าทำตัวดี เราก็จะให้อะไรให้เป็นขนมน้องหมาให้เป็นขนมน้องแมว เราก็จะเรียกสิ่งนั้นว่า treat นะคะ ในที่นี้เนี่ยก็ใช้กับคนได้แหละมั้ง <laughs> deserve a treat นะคะก็คือคนสมควรได้รับรางวัลนะคะ you deserve a treat โอเค
Old, but I'm sweet, but you can put me in a cone. You're the only touch, yeah, to get me melting. He's my favorite player, always gonna pick him. You're the cherry peach, so stay on top of me, so I can't see nobody else but me, no. Get it, flip it, skip it, do it like that, ah, yeah, yeah. Like it, love it, like it, do it like la la la, oh yeah. Looks so good.
เพลงเนี้ยมันควรจะเป็นเพลงใสๆอ่ะ แต่มันมีแบบว่าความในแบบสิบแปด สิบแปดบวกเยอะมากเลยอ่ะ ตีน่าคิดว่ามีคุณน่าจะมีคนอื่นแปลให้แล้วแหละนะคะ ก็คำว่า lick แปลว่าเลีย แค่นั้นจบไม่แปลอะไรต่อแล้ว <laughs> โอเค ฟังต่อ
Good, yeah, looks so sweet. Looking good enough to eat. Coldest with the kiss, so he call me ice cream.
โอเค มาต่อกันที่ภาษาอังกฤษ <laughs> looking good enough to eat นะคะก็คืออก็ดูดีเพียงพอที่จะกินได้แล้วนะคะ อันนี้จริงๆเราเอามาใช้ได้คำว่า look good enough นะคะ look good enough to จุดๆๆนะคะ เช่นถ้าสมมุติว่าเราเห็นสมมติว่าเขามาส่งงานเรา เขามาส่งอะไรก็แล้วแต่เอาของมาให้เราอะไรเงี้ยแล้วเราว่าเออโอเค look good look good enough look good enough to ดีเพียงพอที่จะทำไมเราก็ใส่คำกริยาไปนะคะ เช่น look good enough to submit it to the teacher นะคะสมมติเพื่อนเอาการบ้านมาให้ดู เฮ้ย เป็นไงบ้างวะ เราบอกว่าก็ดีแล้วนี่ ดีที่จะเอาไปส่งคุณครูแล้วหรืออะไรเงี้ยนะคะ look good enough to submit it to the teacher หรือว่าใช้แค่คำว่า good enough เฉยๆก็ได้ เช่น ถ้าสมมุติว่ามีคนทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราแบบว่าอยากที่จะให้กำลังใจว่าเฮ้ยแค่นี้ก็ดีแล้วนะเราสามารถพูดได้ว่า good enough good enough นะคะเช่นถ้าสมมุติว่าเพื่อนเราไปเตะฟุตบอลแล้วมันแพ้แต่ว่ามันพยายามอย่างมากเลย เราบอกเฮ้ยแค่นี้ก็ดีแล้ว เราสามารถพูดได้ว่า good enough good enough นะคะก็ใช้ได้แบบนี้เหมือนกันโอเค
Catch me in the fridge, right where the ice be. Looks so good, yeah, looks so sweet. Baby, you deserve a treat. Diamonds on my wrist, so he call me ice cream.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมี tie-in เห็นกระเป๋าเห็นกระเป๋าเจนนี่ไหมกระเป๋าชาแนลเห็นหรือเปล่าเล็กๆเล็กๆตรงที่เป็นคาด belt แบบแบบเพราะว่าเขาเป็นไอ้นี่ใช่ไหมอืม brand ambassador นะคะให้ชาแนลเห็น detail เล็กน้อยเห็นหมด
So he call me ice cream. You could double dip, cause I know you like me. Ice cream, chillin', Ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream.
Chillin' like a villain, yeah, rah, rah, rah.
โอเคขนลุกเวลาเวลาเวลาลิซ่ามาแบบเดี๋ยวอะไรขนลุกทุกทีเลย ทีนี้โอเคคำว่า chilling นะคะภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะไม่พูดว่าชิลๆนะโอเคไอ้ chilling เนี่ยก็คืออาการแบบชิลๆนั่นแหละ แต่ว่าเขาจะไม่พูดว่าชิลๆเวลาพูด chilling นะ มันจะเป็นเสียงตัว ch แล้วก็มีเสียงตัว l เป็นเสียงลอลิงเป็น chill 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 นะคะไม่ใช่ chill chill อย่างนี้แต่เป็น chill เพราะฉะนั้นเวลาพูด chilling มันจะไม่ใช่มันจะไม่ใช่ chilling อะไรอย่างนี้ไม่ใช่แต่เป็น chilling chilling นะคะก็จะฟังแล้วก็จะดูเท่ๆนะคะ chilling chilling like a villain yeah ra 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 เวลาที่แปลเพลงมันยากโอเคไหมเพราะว่ามันไม่ได้มันบางทีมันไม่สามารถแปลตรงๆได้มันมีความหมายด้วยในนะจ๊ะ chilling like a villain ก็คือชิลเหมือนกับตัวร้ายในหนังตัวร้ายในละครอะไรอย่างนี้แล้วรารารานี่ไม่รู้เหมือนกันแปลว่าอะไร <laughs> จะฟังต่อ
미친 미친 듯한 속도 in my life 너무 빨라 너는 비교 원한다면 그냥 지름 millies millies 매일 버름 한여름 손목에 얼음 Keep it moving like my Lisa think you fly but where you visa Mona Lisa kinda Lisa needs an ice cream and a treat Keep it moving like my Lisa think you fly but where you visa Mona Lisa kinda Lisa needs an ice cream and a treat.
ปันไง ทำไม ทำไมไม่รู้เรื่องเลย ทำไมไม่รู้เรื่องอะไรเลย อยากร้องไห้ คืออย่างนี้หลายๆคนน่ะชอบดูการแปลเพลงใช่ไหมติน่าจะบอกว่าการแปลเพลงเหมือนการแปลบทกวี เคยไหมตอนเรียนภาษาไทยอ่ะแล้วครูเขาให้เราแปลว่า กวีคนนี้ กลอนบทนี้เขากำลังคิดอะไรอยู่เขาหมายความว่ายังไง คือเราจะไปรู้ได้ไงว่าคนที่เป็นกวีก็ตายไปหลายร้อยปีแล้ว เราจะไปรู้ได้ไงว่าตอนที่เขาแปลอยู่หรือตอนตอนที่เขาเขียนอยู่เดี๋ยวเขารู้สึกยังไง หรือว่าเขาหมายความว่ายังไงบางทีก็อาจจะไม่ได้หมายความอะไรเลยก็ได้ มันอาจจะคล้องจองเฉยๆก็ได้ การแปลเพลงก็เหมือนกัน เราไม่สามารถที่จะไปเดาใจคนเขียนก็ได้ ถ้าเราอยากรู้ว่ามันแปลว่ายังไงจริงๆ เราก็อาจจะต้องไปคุยกับคนเขียนนะคะ แต่ว่า ถ้าพยายามมาแปลเองหรืออะไรเงี้ยมันก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าเมื่อกี้นะงงมากเลยอะอะไรราราดาแล้วก็มีโมนาลิซาแล้วก็เฟราแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ว่าจะลองฟังดูอีกทีหนึ่งจะพยายามโอเค
Chillin' like a villain, yeah, rah, rah, rah. 미친 미친 듯한 속도 in my life, rah. 너무 빨라 너는 비교 원한다면 그냥 지름 millies millies 매일 버름 한여름 손목에
โอ้โอ้โอ้ making millions billions every day โอ้อันนี้อาจจะหมายความว่า ทำเงินล้านอาจจะมาจากมาจากคำว่า millions ก็คือล้าน billions ก็พันล้านทำเงินแบบล้านพันล้านทุกวันเลยอะไรอย่างงี้อ่าโอเคโอ้แปลได้ท่อนหนึ่ง
한 여름 손목에 얼음. Keep it
Get my wrist for the summer เดี๋ยวใช่ไหมเมื่อกี้พูดว่าอะไรเดี๋ยว Get ice on my wrist for the summer ก็คือมีอะไรมีกำไลข้อมือ bling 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 มีเพชรอะไรอย่างงี้สำหรับใส่หน้าร้อน เออ
손목에 얼음. Keep it moving like my Lisa. Think you fly, but where you visa? Mona
<laughs> Keep it moving like my lease up อันนี้ฟันดี อันนี้ตลกดี keep keep it moving like my lease up keep it moving ก็คืออ่าเราทำอะไรอยู่แล้วมัน work อะเราก็ keep it moving ก็คือทำต่อไป like my lease up อันนี้เป็นการเล่นคำนะคะคำว่า move เนี่ยแปลว่าเคลื่อนไหวแล้วก็แปลว่าย้ายได้ด้วยคำว่า lease lease เนี่ยแปลว่าสัญญาเช่า ในที่นี้เนี่ยก็หมายถึงสัญญาเช่า เช่นสัญญาเช่าบ้าน สัญญาเช่าอพาร์ตเมนต์ move แปลว่าย้ายย้ายบ้านย้ายอพาร์ตเมนต์ keep it moving like my lease up ก็แปลประมาณว่าพยายามที่จะทำไมเคลื่อนไหวหรือว่าจะเดินไปข้างหน้าอย่างเร็วมาก อย่างกับว่าไอสัญญาเช่าบ้านหรือว่าสัญญาเช่าอพาร์ตเมนต์เนี่ยมันหมดแล้วอ่าเข้าใจไหมคือถ้าสมมติว่าเราเช่าบ้านแล้วบ้านเนี่ยสัญญามันหมดเดือนหน้าเงี้ยเราก็ต้องทำไมเราก็ต้องรีบออกจากบ้านใช่ไหม keep it moving เราก็ต้องรีบไปรีบออกจากบ้านเขาก็เล่นคำนะคะว่าเขาเนี่ยทำทุกอย่างที่ประสบความสำเร็จเนี่ยทำต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำแบบแบบเร่งรีบคล้ายๆแบบเร่งรีบหน่อยๆทำอย่างรวดเร็วอะไรอย่างนี้ เหมือนกับว่าหมดสัญญาบ้าน คือแปลเป็นไทยแล้วมันไม่มันไม่ make sense ใช่ไหมแต่ภาษาอังกฤษเนี่ยมัน make sense ในในในแง่เนี่ยนะคะ ก็คือคำว่า move นั่นเอง แต่แปลเป็นไทยแล้วโคตรงงเลย อะไรวะมันมันมันจะก้าวหน้าไปหรือว่าจะหมดสัญญาบ้านแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย คือเราเรียนภาษาต้องเรียนวัฒนธรรมด้วย โอเคไหมเรียนภาษาวัฒนธรรมเราจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังต่อ ดูน้องแมวเดี๋ยวเพิ่งเห็นเลยเนี่ย มีน้องแมวน่ารักน่ารักอยู่หน้ารถอืมโอเค ดูต่อ
Lisa think you fly, but where you visa?
Think you fly boy where your visa เออ เดี๋ยว ชอบชอบ Think you fly boy คำว่า fly เนี่ยแปลว่าเท่ๆได้ด้วยแบบเท่ๆ cool ๆเจ๋งๆ หรืออะไรเงี้ย เช่นถ้าสมมติว่ามีใครพูดว่า I'm fly I'm fly ก็แปลว่าผมฉันแม่งโคตร cool เลยแบบเจ๋งมากอะไรเงี้ย และอันนี้นะลิซ่าก็บอกว่า think you fly boy ก็คือเธอเนี่ยคิดว่าเธอเจ๋งนักเหรอ think you fly boy where your visa แล้ววีซ่าเธอไปไหน ถ้าเจ๋งขนาดนั้นแล้ววีซ่าไปไหน แต่จริงๆ เขาไม่ได้ถามถึงวีซ่าจริงๆหรอก แต่เขาเหมือนกับว่าพยายามนั่นแหละเล่นคำอีกแล้วนั่นแหละว่า เธอคิดว่าเธอเจ๋งใช่ไหม แล้ววีซ่าเธออยู่ไหน แปลแล้วมันไม่ make sense อีกแล้ว ดูต่อ
Mona Lisa, kinda Lisa needs
โมนาลิซา kinda Lisa ไม่รู้ อาจจะเปรียบเทียบว่าโมนาลิซาก็คือรูปโมนาลิรูปวาดโมนาลิซาใช่ไหมอาจจะเปรียบเทียบว่าอุ้ยโมนาลิซาเป็นรูปที่แบบ perfect มากอะไรเงี้ยสวย kinda Lisa คล้ายๆกับลิซ่าเลยอะไรประมาณนี้ อันนี้เดาอันนี้เดา
An ice cream and a treat. Keep it moving like my Lisa. Think you fly, but where you visa? Mona Lisa, kinda Lisa needs an ice cream and a treat.
Ice cream, ice cream, ice cream, chillin'. Ice on my wrist, yeah, I like it like this. And I'm nice with the cream, if you know what I mean. Ice cream, ice cream, ice cream.
จบเลิศ ชอบ น่ารัก ชอบโทนสีมากเลยอะมันแบบเป็นสีชมพูชมพูแบบ พาสเทลอะไรเงี้ยน่ารักดีนะคะ แต่ว่า ในส่วนของเรื่องการแปลก็หวังว่า ก็จะแปลได้ ละเอียดนะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ใครชอบท่อนไหนชอบผมทรงไหนชอบชุดไหนชอบอะไรใน เอ็ม วี นี้นะคะ คอมเมนต์บอกหน่อยข้างใต้ เพราะว่ามี detail เยอะมากเลยอะแล้วติน่าก็สังเกตเห็นว่าโอ้แบบมันมันทุกอย่างอะเข้าใจว่ามันแบบเล็กๆน้อยๆ แล้วก็เพิ่งรู้ว่าไม่มีภาษาเกาหลีเลย หรือมีหรือมีแต่พลาดไม่รู้เหมือนกัน หรืออาจจะอาจจะไม่มีภาษาเกาหลีเลยเป็นภาษาอังกฤษล้วนเลยโอ้ตีตลาดแบบ BLACKPINK ตีตลาดอ่าอเมริกาได้แบบดีมากๆเลยอะเชื่อบอกว่าไปแผนกของเล่นอะของเล่นเด็กอะก็มีแบบไอ้พวกของเล่นหรืออะไรของกระจุกกระจิกของ BLACKPINK ขายอะสุดยอดมากเลยอะนะ แต่ว่านะก็ชอบมากนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ หรือว่าอยากให้ติน่า react คลิปไหน เอ็ม วี ไหน หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้ข้างใต้นี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ได้ที่ TiNathan Channel นะคะ หรือว่าใน Facebook นะคะ ชื่อ Tina Taylor นะคะสำหรับวันนี้ติน่าก็มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ